เกาะทุกกระแสเที่ยงตรงทุกประเด็นเสนอข่าวไม่เลือกข้าง เอส เอ็ม เอส ข่าวด่วน New Plus สมัครวันนี้ใช้ฟรี สิบห้า วัน
รู้ลึกวงการบันเทิงก่อนใคร เจาะทุกประเด็นข่าวร้อนกับ เอส เอ็ม เอส ข่าวบันเทิง New Plus สมัครวันนี้ใช้ฟรี สิบห้า วัน
โอเคครับอ่ะให้พูดถึงโครงการนี้นิดหนึ่งฮะฟิล์มพลักครับ
ผมว่าเป็นโครงการที่ดีนะครับ เพราะว่าจริงๆอยากจะบอกว่าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยคำว่าหนังสั้นเนี่ยมันเป็นการเสพสิ่งที่เราคิดอย่างชัดเจน โดยที่ไม่มีอะไรมาแฝงในเรื่องของนายทุน หรือสินค้าหรืออะไรต่างๆ คือเป็นอะไรที่มันเพียวมาก ได้แสดงความคิดเห็น หรือแนวทางคิดจินตนาการเราได้เต็มที่ ที่สำคัญคือถ้าเกิดเรามีอะไรในใจหรือปมเนี่ยเราสามารถระบายความทุกข์ออกมาเป็นแผ่นฟิล์มได้ ผมเชื่อว่ามันเป็นแนวทางที่ชัดเจนแล้วก็ตรงที่สุดละสำหรับคำว่าหนังสั้น
ครับ
พูดถึงหนังสั้นหน่อย
อ๋อก็ก็ดีครับโครงการนี้ก็ก็เปิดโอกาสให้กับน้องๆ แล้วก็เอ่อบุคคลทั่วไปที่ที่ที่มีความคิดดีๆ แล้วก็อยากจะทำได้มีโอกาสได้ทำกัน ได้เสนอความคิดเห็นแล้วก็ทำออกมาเป็นภาพอะครับครับผมก็ก็ดีครับ
ซึ่งเนื้อหาของการส่งประกวดก็จะเป็นในเรื่องของการเอ่อประสบภัยอุทกภัยน้ำท่วมด้วย
ค่ะก็เห็นเขาบอกว่าอยากได้มุมมองที่เป็นแนวบวกบ้างอะไรบ้างแม้ว่าภาวะน้ำท่วมจะผ่านพ้นไป แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในเมืองไทยอีกซึ่งบุ๋มเองก็เชื่อว่า มันมันสอนอะไรพวกเราเยอะนะคะ เราน่าจะได้อะไรดีๆ กลับมาจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นมาแล้ว ดังนั้น ถ้าได้มุมมองใหม่ๆ กลุ่มคนใหม่ๆ ในการทำหนังสั้นขึ้นมา โดยที่อย่างที่คุณเต๋าบอกว่าไม่ได้ถูกขีดหรือว่าถูกจำกัดด้วยแค่เงินทุน หรือว่าแนวทางการตลาดเท่านั้น แต่เราคงจะได้ไอเดียใหม่ๆ สิ่งที่เด็กรุ่นใหม่นำเสนอ และผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าอุตสาหกรรมหนังเนี่ยเป็นอุตสาหกรรมที่มีมูลค่าเยอะนะคะ จริง ๆ แล้วมีมูลค่าเยอะมากและนำรายได้เข้าเข้าประเทศเราได้เยอะมาก เพียงแต่ว่าที่ผ่านมาวงเราค่อนข้างจะจำกัดด้วยแนวทางการทำหนังซะส่วนใหญ่มากกว่า ดังนั้นนี่คงเป็นอีกโอกาสหนึ่งนะคะที่ เยาวชน แล้วก็คนกลุ่มใหม่ คนอีกรุ่นหนึ่งคนที่อยากทำหนังมานาน หรือคนที่โดนทำหนังตลาดตลาดแต่อยากทำหนังสั้นที่ตัวเองเคยคิดไว้นานมากแล้วเนี่ยมันเป็นโอกาสที่ดีอะค่ะ
แต่ว่าหนังไม่ต้องเกี่ยวกับน้ำท่วมก็ได้นะคะขอแค่มีแรงบันดาลใจว่าเออเพราะว่าอุทกภัยครั้งนี้ค่ะ
อืม
แต่ว่าตัวหนังเองเนี่ยไม่จำไม่จำเป็นจะต้องมีเรื่องน้ำท่วมเกี่ยวด้วยอะค่ะ
อืม อาจจะเป็นเหตุการณ์หลังน้ำลดแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออคือไม่มี footage ตอนน้ำท่วมอยู่ก็ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่จำเป็นต้องว่าสวยต้องฝีมือการถ่ายภาพต้องดี
เออเห็นเขาบอกว่าในในเรื่องของการถ่ายภาพอะไรเนี่ยคะแนนแค่สิบคะแนนเท่านั้น แต่ส่วนใหญ่จะดูเน้นที่ไอเดียสร้างสรรค์เรื่องราวเนื้อหาซะมากกว่าค่ะ
ว่ามันเป็นคงเรื่องของวิธีคิด
อืม
กับนัยยะที่จะบอกกับคนดูว่าเขาอยากจะพูดอะไร แล้วอยากให้คนดูได้รับอะไร นะครับเราต้องมองเป็นงานศิลปะมันเป็นพาณิชย์ซึ่งซึ่งมันเป็นงานศิลปะที่มันไม่เกี่ยวข้องกับพาณิชย์
อืม
คือจริงๆแล้วหนังสั้นไม่มันไม่ใช่โฮมวิดีโอครับคือคือคุณถ่ายอะไรก็ได้ก็จริงแต่ว่าคุณต้องมีไอเดียที่จะบอก
ครับ
อืม
ชัดเจนอะไรเงี้ยวิธีการเล่านิดนึงอะไรเงี้ยครับเพื่อเพื่อที่จะแสดงให้คณะกรรมการหรือว่าคนดูได้เห็นว่ามันมันเราเราคิดมาแล้วใช่มันได้อะไร
มันได้อะไรอืม
อยากให้แนะนำน้องๆอะไรไหมครับแบบว่า เอ่อ แบบอยากได้แบบแบบนี้หรือว่าแบบไหนให้น้องๆแบบว่าเป็นตัวของตัวเองส่งเข้ามาอย่างเงี้ยบ้างครับ
คือถ้าถ้าน้องคิดแล้วควรจะต้องทำเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย
แนะนำน้องๆ
ถ้าเกิดเราไม่ได้ทำเนี่ยมันก็จะเก็บเก็บไว้เราก็ไม่รู้ว่าวันนี้เนี่ยเราจะได้ทำเมื่อไหร่แต่วันนี้เรามีโอกาสแล้วเราควรจะทำในสิ่งที่เราคิดแล้วคิดว่าดีที่สุดคือผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยมีความคิดที่ดีอยู่แล้วนะครับคุณต้องลองทำนะครับลองทำก่อนแล้วคุณจะรู้ว่าคุณจะไปทางไหน
อืม
อืม ใช่
โยว่าเอาจากสิ่งที่เห็นนะคะ หลาย ๆ เดือนที่ผ่านมา เราได้เห็นได้ยินอะไร แล้วก็นำมาประมวลโยว่ามันน่าจะเป็นหนังที่ดีที่สุดเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราประสบมาด้วยตัวเราเองด้วย
อืม
อืม